อืมนะครับเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลาง พร้อมน้ำมันสามแสนลิตรหายไปจากท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบทั้งสามลำเฮ้ย เฮ้ย เรือบรรทุกน้ำมันนี่มันใหญ่นะ เรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยแล้วมีน้ำมันเถื่อนเถื่อนแล้วมีของกลางน้ำมันสามแสนลิตร หายไปจากท่าเรือตำรวจ น้ำสัตหีบทั้งสามลำโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะ โอ้โหถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงนะผมไม่รู้เนี่ยที่ผมดูข่าวเนี่ย เรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลางโอ้โห เรือบรรทุกน้ำมันหายไปได้ไงล่ะเขายึดมาแล้วน้ำมันเถื่อนในเรื่องร้ายนะ เออ เออโอ้โหเรือบรรทุกน้ำมันหายไปได้ไงวะเนี่ย อืมเรื่องใหญ่นะเนี่ย อืม โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ย เอาไงดีอะ ฮะ โอ้โหข่าวเนี่ยไม่รู้จริงเท็จหรือเปล่านะดูข่าวน่าจะจริงหรือเปล่าเนี่ยนะโอ้ยของกลางถ้าเรือน้ำมันหายเนี่ย มันหนักแล้วนะอืม นะครับดูข่าวนะ เนี่ยจับเรือน้ำมันเถื่อนห้าลำเนี่ยเนี่ยบิ๊กเกียนเขานำเสนอ ชมคลิปภาพวันที่ตำรวจสอบสวนกลางจับเรือ เครือข่าย โจ้ปัตตานี นะครับนะเนี่ยเขาเขานำเสนอนะมีการจับกุมเมื่อที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับเรือน้ำมันเถื่อนได้ นะครับแต่วันนี้ใครเสกเรือน้ำมันเถื่อนสามลำหายไปจากอ่าวสัตหีบ นะเหยียบหน้าตำรวจสอบสวนกลาง นะเขาบอกเป็นเครือข่ายโจ้ปัตตานีนะจริงเท็จยังไงผมไม่รับรองนะจากสำนักข่าววิเกียน พี่น้องคิดอย่างไรครับของกลางเป็นเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนสามลำหายไปนะช่วยแสดงความคิดเห็นเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า เรือของกลางไม่ใช่เรือใหญ่มากอ๋อจุกรูจุกรู สงสัยลอยออกทะเลไปแล้วมั้งครับ อ๋อ เจ้าใหญ่ปัตตานี โอ้ ผู้ต้องหาออกไปแล้ว เออ โอ้เรือหายไปได้นะ โอ้เรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ย ถ้ามันเป็นจริงอะไรต่างๆเนี่ยคนจะเชื่อมั่นตำรวจไหมเนี่ย ตอนนี้คนก็เริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นอัยการแล้ว เดี๋ยวคดีทักษิณเนี่ย นะอัยการคนเดิมก็มีความเห็นควรสั่งฟ้องอัยการปัจจุบันก็ออกคำสั่งฟ้องแต่ดันไปออกคำสั่งฟ้องโดยวิธีการแถลงข่าว แทนที่จะรอให้ทักษิณมาก่อนแล้วค่อยค่อยออกคำสั่งฟ้องเหมือนกับคดีทั่วไป คือตามวิอาญาเนี่ยการออกคำสั่งฟ้องเนี่ยมันต้องมันต้องบอกกับตัวผู้ต้องหาไม่ใช่มานั่งแถลงข่าวให้เขารู้ตัวล่วงหน้า ตอนนี้คนที่เสื่อมศรัทธาในอัยการสูงสุดมันก็เริ่มมีนะเราไปอ่านคอมเมนต์ดูอ้าวคุณไปออกคำสั่งฟ้องโดยไปบอก ไปไปบอกบอกสื่อมวลชนแทนที่จะบอกผู้ต้องหาที่ชื่อทักษิณเนี่ยคนก็มองเอ้ย คุณก็เปิดช่องให้ทักษิณมายื่นคำร้องขอความเป็นธรรมหรือเปล่าคือตอนนี้มันทั้งตำรวจก็ สังคมก็เคลือบแคลงสงสัยปปชก็เคลือบแคลงสงสัย ดี เอส ไอ ก็เคลือบแคลงสงสัยสตงก็เคลือบแคลงสงสัยอัยการก็ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยหมด คือมันดูแล้วมัน เหมือนไม่โปร่งใสมีเงินมีทองไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ไม่รู้วิ่งเต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้คนก็เริ่มดูเออสมัยนี้มัน มันเหมือนก็มีเงินมันเปลี่ยนอะไรได้หมดไหมมีอำนาจเปลี่ยนหรือเปล่าอย่างคดีคุณทักษิณอย่างเนี้ย นะที่ผ่านมาก็ฉายานักโทษเทวดานักโทษก็ต้องอยู่ในคุก ก็กลายเป็นนักโทษนักโทษคนนี้ก็ไปอยู่โรงพยาบาลซะ นี่มาอีกแล้ว ออกคำสั่งฟ้องก็เอ่อออกคำสั่งฟ้องผ่าน ผ่านสื่อมวลชนแถลงข่าวแต่ประชาชนทั่วไปพวกประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราเวลามีคดีเนี่ยเป็นผู้ต้องหาเนี่ย นะลองโทรไปถามเนี่ยตกลงจะฟ้องผมไหมเขาไม่บอกเราเป็นความลับ คดีหมิ่นประมาทยังไม่บอกเลยเราต้องไปพบเขาเองแล้วไปฟังคำสั่งกับอัยการกับตัวเขาเลยเลยพอเขาสั่งฟ้องปุ๊บเขาต้องพาตัวเราไปศาลไปศาลเลยอันนี้หลักกฎหมายวิอาญา นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสาม มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัด นะครับเมื่อมีความเห็นควรสั่งฟ้องของตำรวจส่ง ส่งอ่ะก็ให้ตำรวจส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไปยังอัยการ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะพอหนึ่งร้อยสี่สิบสามก็บอกว่าเมื่ออัยการได้รับความเห็นและสำนวนจากตำรวจแล้วเนี่ย ก็ในกรณีเห็นควรสั่งฟ้องให้ออกคำสั่งฟ้องและฟ้องผู้ต้องหาต่อศาล นะครับนะนะพอออกคำสั่งฟ้องและฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลแต่ปรากฏว่าคดีนี้ เป็นคดีที่แปลกประหลาดอัยการสูงสุด นะออกคำสั่งฟ้อง ผ่านอะไรฮะ ผ่านการแถลงข่าวโอ้แปลกนะ คนก็เลยดูแปลกเพื่อนผมเป็นอัยการบอกไม่มีหรอกครับถ้าเขาจะออกคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาต้องมาปรากฏตัวและพอสั่งฟ้องเสร็จเอาตัวไปฟ้องเลยเพราะกฎหมายเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เขียนไว้ชัด ในวรรคแรกอนุสองเนี่ย นะ เอ่อเมื่อให้ออกคำสั่งฟ้องและฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลเห็นไหม และทุกๆคดีเนี่ยเขาทำเหมือนกันมีแต่คดีเนี่ยแปลกมันเหมือนกับว่าคุณอ่ะเหมือนกับว่าอัยการสูงสุดเนี่ย เอื้อประโยชน์ให้กับ ทางคุณทักษิณหรือเปล่ามีวิธีการที่แปลกๆสังคมก็ตั้งคำถามไปก็ต้องตอบคำถามตัวนี้เงียบเป็นเป่าสากเลย ผมไม่รู้ว่าทีมงานอัยการสูงสุดตัวนี้เอาสากอยู่ในปากหรือเปล่า นะ เห็นนะฟังรายการพี่เดนะมันจะรู้เลยแล้วเสร็จแล้วพอรู้แล้วว่าสั่งฟ้องก็เอาละนะ ผู้ต้องหาก็มาอยากจะไปศาลแล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมถามว่าร้องขอความเป็นธรรมเป็นสิทธิ์ไหมเป็นสิทธิ์แต่ว่าคนก็จะมองแล้วเฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่าวะอัยการก็ดันไปเปิดช่องเลยครับ โดยการออกคำสั่งฟ้องแล้วไม่พาไปฟ้องผู้ต้องหาก็เลยได้โอกาสเลยร้องขอความเป็นธรรมเลย อ้างว่าตำรวจถูกขู่บ้างละพนักงานสอบสวนโดนขู่บ้างละเทปตัดต่อบ้างละนะเอ่ออะไรต่ออะไรต่างๆเอ้าก็เลยไม่ต้องฟ้องกันเดี๋ยวคดีก็ขาดอายุความ ก็เหมือนกับหลายๆคดีทุจริตนะ นะรัฐมนตรีก็ขาดอายุความไอ้นี่ก็ขาดอายุความขาดคือพูดง่ายๆคดีทุจริตส่วนใหญ่ อายุความก็ประมาณสิบห้าปี นะครับอย่างทุจริตเนี่ยจำคุกสิบปีเนี่ยนะ เออนะก็อายุความก็ตั้งสิบห้าปี นะครับ เออ นะอายุความสิบห้าปี คุณคิดไหมว่าปปชเนี่ย ใช้เวลาสิบห้าปียังสอบสวนคดีทุจริตไม่จบก็จนคดีขาดอายุความรัฐมนตรีอะไรต่างๆหลายหลายเรื่องเนี่ยดูข่าวเนี่ย โอ้โหใช้เวลานานในการสอบสวนผมว่าปปชเหล่านี้ต้องปรับปรุงคุณภาพหน่อยมันคดีมันเราดูข่าวเนี่ยสำนักข่าวอิสระเขารายงาน ขาดอายุความบ่อยเนี่ย เออประชาชนมันจะไม่เชื่อมั่นหรือเปล่า พี่น้องว่าไง อืม เออ โอ้โห อืม คดีขาดอายุความที่ปปชหลายคดี เดี๋ยวดูนะข่าวนะ อืม นะครับ อืม เปิดคดีหมดอายุความคามือปปช คอรหาปล่อยผีการเมืองบิ๊กเนมเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยผมดูจากอ่า กรุงเทพธุรกิจ อืม นะครับสำนักงานปปชกลายเป็นตำบลกระสุนตก อืม นะครับ เนี่ยคดีอาญาทุจริตภาคสองพิพากษายกฟ้อง จำเลยบางรายในคดีก่อสร้างอาคารวอเตอร์ฟรอนต์เมืองพัทยาชลบุรี หนึ่งในนั้น เอ่อคืออดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งบ้านใหญ่ชลบุรีอดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรม เมื่อครั้งนั่งเก้าอี้นายกเมืองพัทยาแม้จะมีความผิดแต่ในคำพิพากษาระบุพฤติการ อืมนะครับเนี่ย เนี่ยใช้เวลาสอบสวนกันนะครับเนี่ยสอบสวน เอ่อเอ่อผู้จำเลยคนนี้ เกินเวลาสิบห้าปีโอ้โหสิบห้าปีเนี่ย นะมึงยังสอบสวนกันไม่เสร็จนะผมไม่ต้องเป็นปปชแล้วไปทำอาชีพอื่นนะใช้เวลาสอบสวนนานพอดีกูตายก่อนยังไม่รู้ผลเลย เนี่ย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  เนี่ยผมอ่านเนี่ยนะ ในคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตตอนหนึ่งระบุว่า พฤติการของคณะกรรมการปปชว่าไม่ได้มุ่งหมายให้การดำเนินคดีอยู่ภายในกรอบต่อเวลาการฟ้องคดีภายในวันที่สิบกันยายนห้าหกหก โจทยื่นฟ้องจำเลยที่หกถึงสิบเกินระยะเวลาสิบห้าปีนับแต่วันที่กล่าวหาว่ากระทำความผิดโอ้โหสิบห้าปีมึงยังสอบสวนก็ไม่เสร็จพี่น้องครับมันควรจะเป็นไหมปปชเนี่ยพวกนี้ โอ้โห ควรจะเป็นไหมไอ้พวกนี้น่าจะต้องติดคุกติดตารางไหมเนี่ยปล่อยสอบสวนจนคดีขาดทุกความจะต้องติดคุกติดตารางไหมครับพี่น้องครับ นะเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องว่าไงล่ะ นะ อืมสิบห้าปีมึงยังสอบสวนกันไม่เสร็จเลยนะกูก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็เสียดายภาษีเหมือนกันว่ะ นะเนี่ย อืม เนี่ย เนี่ยแล้วในคำพิพากษาเขียนนะพฤติการของคณะกรรมการปปชว่า ไม่ได้มุ่งหมายให้การดำเนินคดีอยู่ภายในกรอบระยะเวลาการฟ้องคดีคือสิบห้าปีมึงยังสอบสวนก็ไม่ทันเลย นะนับแต่วันที่เกิดกระทำความผิดเนี่ยคดีจึงขาดอายุความไม่ต้องวินิจฉัย แล้วมันก็หลุดไป สบายใจนะอืม เนี่ยเนี่ยครับแบบเนี้ยมันต้องผิดจริยธรรมไหม ต้องผิดอาญาไหมอะไรต่างๆเนี่ยมัน ไม่รู้จะพูดยังไงวะ เออ นะครับ ว่ายังไงการทำคดีขาดอายุความมันไม่ต้องรับผิดนะ การทำคดีขาดอายุความผิดทั้งวินัยและจริยธรรม อืมนะ เออ อืมอันนี้ใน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 เว็บปปชนะ นางสาวกุ๊กไก่ได้รับมอบหมายเป็นพนักงานเจ้าที่ผู้รับผิดชอบเรื่องการไต่สวน โดยมีการสอบปากคำพยานจุดๆๆต่อมานางสาวกุ๊กไก่ทำสำนวน สูญหายในระหว่างย้ายอาคารจุดๆๆกลับไม่ดำเนินการใดๆปกปิดไว้ไม่รายงานผู้บังคับบัญชาต่อมาจุดๆๆผู้กล่าวหาได้ติดตามเรื่องปรากฏว่า คดีขาดอายุความแล้ว ทุกฐานความผิดไม่สามารถดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาต่อไปได้ พฤติการของนางสาวกุ๊กไก่ซึ่งเป็นพนักงานเจ้าที่เรื่องการไต่สวน เป็นความผิดวินัยครับ